โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามตรงครับลาลิกาสเปนเซบีย่าจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าเซบีย่าสิบแปด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หก เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะราโยบาเยกาโนมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับฟรานซิสโกกาเซียโมซิแชงาซูนิเกสกับเอ่ออายานีมันที่ยังเจ็บนะครับดังนั้นเนี่ยตัวหลักๆก็กิเก้กับโรอิกบาลเด้คุมเกมรับตรงกลางก็ชิบิลโซนะครับซัมบี้โลกองกาเนมันยากูเดลพวกนี้ครับแนวรุกก็มีทั้งลูเกบากิโอซูโซอีซักโรเมโรยืนหน้าเป้านะครับในขณะที่โอซาซูน่ายี่สิบสอง แต้มจากการชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สี่ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเบียเร่ามา สองต่อสอง นะครับบิเซนเต้โรเมโรมอสิเชงาลูคัสทอเรสที่ติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็อเลฮันโดคาเทนาคุมเกมรับตรงกลางไอมาโอรอสจอห์นมอนคาโยลี่นะครับแนวรุกก็ไบรอันซาราโกซารูเบนกาเซียหน้าเป้าเป็นอันเต้บูนีเมียหัวหอกโครแอตนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกินกันไม่ลงครับเสมอกันทั้งสองนัด หนึ่งหนึ่ง บ้านเซบีย่า ศูนย์ศูนย์ บ้านโอซาซูน่านะครับคู่นี้ตามหน้าเสือเขามองเซบีย่าเป็นต่อเล็กน้อยเพราะได้เปรียบความเป็นเจ้าบ้านแม่แต่บอกเลยครับด้วยฟอร์มเซบีย่ากินโอซาซูน่ายากนะครับยิ่งเกมสวนกลับอันตรายมากครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมวัดใจโอซาซูน่าทีมเยือนนะครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์โอซาซูน่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย